รีวิวครับรีวิวจานฟอร์ดนะครับผมโอ้ยท้องเมีย
โอ้ยท้องปลอมถึงว่า
โอ้ยโม่ไม่ได้สังเกตเลยครับ165บ้าพลังนะ เจอกับช่องมาร์ททองภูนะครับโอ้มิชลินนะครับ อันนี้มิชลินอะไรครับเนี่ย
โอ้ตัวสองตัว200 กว่าบาทครับผม
200 กว่าบาทนะ
ครับผมตัวละ100 กว่าบาท
ตัวละ100 กว่าบาท
มิชลินลาซาด้าครับผม
มิชลินลาซาด้านะครับ
ครับผม
เราแก๊งลาซาด้าอยู่แล้วนะครับผม
อะไรลาซาด้าครับ
ครับอะไรลาซาด้าไปดูรอบคันนะครับผม
ไปดูท่อซิ่งครับท่อซิ่ง
ดูท่อซิ่งก่อนนะครับผม
ลอดคอครับลอดคอ
ลอดเผาด้วยนะครับนี่ท่อเนี่ย ว่าแล้ววันนั้นกำลังใส่ไอ้ลูกสูบนะครับกระบอกหายนะครับปอกหายนั่นน่ะ ดูนะครับท่อโอ้โหลอดเข้าไปลอดเผาลอดเผานะครับ
ลอดคอครับลอด
ไปดูข้างหลังอีกครับไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้ย ครับ เสียมอสสั่งลุยว่าสั้น
อืม
MOS
มอส
มอสโก
มอสมอส
เต มอสโกโคโค รอบคันมา
ไอ้อีกคนแล้วดิ
หมดแล้วมิชลินตัวนี้นะครับ
มิชลินครับผมสองตัว พอมาแบทครับผมเนี่ย
โอ้ยบ่ได้อาบน้ำมาจากปีแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ <laughs> เฝ้าหมอแบดครับเฝ้าจังได
น้ำก็ไม่ได้อาบเลย
เอา แต่ลมมือนะ โอ้ น่ะ โอ้โห ขายไอติมครับผม
รีวิวครับรีวิวไฟ
ไฟรีวิวไฟไปเปิดไฟดู อีซูซูนะครับ ไฟหลีโอ้นี่เนี่ย โอ้โหตัวสีส้มนะครับผม อันนี้เหมือนกันนะครับหลอดเล็กได้แค่นี้นะครับผม
หลอดเล็กครับหลอดเล็ก
โอเคโอเคโอ้ยลืมไปนี่ ตัวหนึ่งเนี่ย
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ที่เด็ดนะไอ้โรมันหน่อย นี่
อันนี้เข้าไว้ครับเข้าไว้
อันนี้คาวบอยโอ้นั่งสูงกว่าหมู่เว้ยใส่ท่านเกียงในพี่น้องคนนั้นนั่งคัด อย่างก็สมาธิอยู่กับทึ่ง นะเยอะอยู่นะครับถือว่าโอเคนะครับอาจารย์
ครับผม
ผ่านครับผมโอเคครับผมจบคลิปแค่นี้นะครับเท่าแก่มาแล้วครับผม
ครับครับ
ไปแล้วเอา โอเคครับผม จบคลิปแค่นี้นะครับผม